สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thai raths TV ดอกจันดอกจัน วันนี้เราจะมาพูดถึงดอกจันดอกจันเครื่องบินรบสุคอย Su-30 และ Su-35 ของรัสเซียดอกจันดอกจันที่ประเทศไทยเคยพิจารณานำเข้ามาเสริมกองทัพอากาศ ทำไมไทยถึงสนใจ และทำไมจนถึงวันนี้ยังไม่มีการสั่งซื้อ เราจะมาวิเคราะห์กันแบบละเอียดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดอกจันดอกจัน1สุคอย Su-30 Su-35 คืออะไร ดอกจันดอกจันเครื่องบินรบดอกจันดอกจัน Su-30SM ดอกจันดอกจันและดอกจันดอกจัน Su-35 ดอกจันดอกจันเป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ของรัสเซียที่ถูกออกแบบมาเพื่อแข่งขันกับเครื่องบินฝั่งตะวันตกเช่นดอกจันดอกจัน F-16 F-A-18 และกริปเป็นดอกจันดอกจัน ดอกจันดอกจัน Su-30SM ดอกจันดอกจันเป็นเครื่องบินมัลติโรลที่สามารถโจมตีทั้งทางอากาศและภาคพื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดอกจันดอกจัน Su-35 ดอกจันดอกจันเป็นเครื่องบินรุ่น 4++ ที่มีความคล่องตัวสูงและมีระบบเรดาร์ที่ทันสมัย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดอกจันดอกจัน2ทำไมไทยเคยสนใจสุคอยดอกจันดอกจันประเทศไทยเคยพิจารณาดอกจันดอกจัน Su-30 และ Su-35 ดอกจันดอกจันด้วยเหตุผลหลักๆดังนี้ ดอกจันดอกจันราคาที่น่าสนใจดอกจันดอกจันเครื่องบินรัสเซียมักมีราคาถูกกว่าเครื่องบินจากสหรัฐอเมริกาหรือยุโรป ดอกจันดอกจันเทคโนโลยีที่ทันสมัยดอกจันดอกจันโดยเฉพาะดอกจันดอกจัน Su-35 ดอกจันดอกจันที่มีความสามารถใกล้เคียงกับเครื่องบินรุ่น 5TH Gen ดอกจันดอกจันทางเลือกนอกเหนือจากตะวันตกดอกจันดอกจันเพื่อลดการพึ่งพาอาวุธจากสหรัฐอเมริกาและยุโรป แต่ดอกจันดอกจันทำไมไทยยังไม่ตัดสินใจซื้อดอกจันดอกจันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดอกจันดอกจัน3อุปสรรคที่ทำให้ไทยยังไม่สั่งซื้อสุคอยดอกจันดอกจันแม้ว่าดอกจันดอกจัน Su-30 Su-35 ดอกจันดอกจันจะดูน่าสนใจแต่มีหลายปัจจัยที่ทำให้ไทยยังลังเล เครื่องหมายสี่เหลี่ยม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 ดอกจันดอกจันความกดดันจากสหรัฐอเมริกาและกฎหมาย CAATSA ดอกจันดอกจัน สหรัฐอเมริกามีกฎหมายดอกจันแคซ่าดอกจันที่จะลงโทษประเทศที่ซื้ออาวุธจากรัสเซีย หากไทยซื้อดอกจันดอกจัน Su-35 ดอกจันดอกจันอาจถูกสหรัฐอเมริกาตัดความช่วยเหลือทางทหารหรือมาตรการอื่นๆ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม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 ดอกจันดอกจันปัญหาการบำรุงรักษาดอกจันดอกจัน กองทัพอากาศไทยใช้เครื่องบินหลักเป็นดอกจันดอกจันกริปเปนสวีเดนและ F-16 สหรัฐอเมริกาดอกจันดอกจันซึ่งระบบต่างจากรัสเซีย การเพิ่มดอกจันดอกจัน Su-30 Su-35 ดอกจันดอกจันจะทำให้ต้องลงทุนในระบบซ่อมบำรุงใหม่ทั้งหมด เครื่องหมายสี่เหลี่ยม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 ดอกจันดอกจันยุทธศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศดอกจันดอกจัน ไทยต้องการรักษาสมดุลระหว่างดอกจันดอกจันสหรัฐอเมริกาจีนและรัสเซียดอกจันดอกจัน การซื้อเครื่องบินรัสเซียอาจทำให้ความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาตึงเครียด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดอกจันดอกจัน4แล้วอนาคตไทยจะซื้อ Su-30 Su-35 หรือไม่ ดอกจันดอกจันโอกาสมีน้อยเว้นแต่ดอกจันดอกจันสหรัฐอเมริกาหรือยุโรปปฏิเสธขายเครื่องบินรุ่นใหม่ให้ไทยดอกจันดอกจัน ดอกจันดอกจันรัสเซียเสนอข้อตกลงที่ดีมากทั้งราคาและการสนับสนุนหลังการขายดอกจันดอกจัน ดอกจันดอกจันไทยตัดสินใจเปลี่ยนนโยบายความมั่นคงไปทางรัสเซียหรือจีนมากขึ้นดอกจันดอกจัน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดอกจันดอกจัน5ทางเลือกอื่นของไทยดอกจันดอกจันในขณะนี้ไทยมีแนวโน้มจะดอกจันดอกจันอัปเกรด F-16 เป็นรุ่นไวเปอร์ดอกจัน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 ซื้อกริเป็นรุ่นใหม่กริเป็น E F ดอกจันดอกจัน ดอกจันดอกจันรอโอกาสซื้อ F-35 ในอนาคตดอกจันดอกจัน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดอกจันดอกจันสรุปดอกจันดอกจัน ดอกจันดอกจัน Su-30 และ Su-35 ดอกจันดอกจันเป็นเครื่องบินรบคุณภาพสูงแต่ด้วยปัจจัยทางการเมืองและยุทธศาสตร์ทำให้ไทยยังไม่ตัดสินใจซื้อตอนนี้ไทยจึงเน้นการอัปเกรดเครื่องบินที่มีอยู่และอาจพิจารณาเครื่องบินฝั่งตะวันตกในอนาคต ดอกจันดอกจันแล้วคุณล่ะครับคิดว่าไทยควรซื้อ Su-35 หรือเลือกเครื่องบินจากสหรัฐอเมริกา ยุโรป ดอกจันดอกจันคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถ้าชอยอย่าลืมดอกจันดอกจันกดไลค์กดแชร์และสมัครสมาชิกช่อง Thai raths TV ดอกจันดอกจันเพื่อติดตามข่าวสารการทหารและเทคโนโลยีการป้องกันประเทศของไทยกันด้วยนะครับ ดอกจันดอกจันขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าดอกจันดอกจัน